แนวคิดการศึกษาในอนาคต Future Education Concept แนวคิดการศึกษาในอนาคต มีแนวโน้มที่จะเปลี่ยนแปลงและพัฒนาขึ้นอย่างรวดเร็ว เพื่อรองรับความท้าทายและความต้องการของโลกที่เปลี่ยนแปลงไป โดยเน้นการใช้เทคโนโลยีและการปรับรูปแบบการเรียนการสอนให้เข้ากับผู้เรียนและสังคมในอนาคต แนวคิดหลักๆที่คาดว่าจะมีบทบาทสำคัญในอนาคตได้แก่ หนึ่ง การเรียนรู้รูปแบบเฉพาะบุคคล Personalized Learning การศึกษาจะปรับให้เข้ากับความต้องการและความถนัดของแต่ละบุคคลมากขึ้น ด้วยการใช้เทคโนโลยี เช่น AI วิเคราะห์ข้อมูลการเรียนรู้ของผู้เรียน เพื่อสร้างเนื้อหาที่เหมาะสมกับทักษะและความสนใจ ทำให้การเรียนรู้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพและตรงจุดมากขึ้น สอง การเรียนรู้ตลอดชีวิต Lifelong Learning เนื่องจากโลกมีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว การเรียนรู้จึงไม่ได้หยุดอยู่แค่ในโรงเรียนหรือมหาวิทยาลัยอีกต่อไป ผู้คนต้องปรับตัวและพัฒนาทักษะใหม่ๆตลอดชีวิต ระบบการศึกษาในอนาคตจะเน้นที่การพัฒนาทักษะการเรียนรู้ด้วยตนเอง และการสร้างแพลตฟอร์มที่ส่งเสริมการเรียนรู้แบบต่อเนื่อง สาม การใช้เทคโนโลยีเสมือนจริง Virtual Reality Augmented Reality เทคโนโลยี วี อาร์ และ เอ อาร์ จะถูกนำมาใช้ในการศึกษาเพื่อให้ผู้เรียนได้สัมผัสกับประสบการณ์การเรียนรู้ที่สมจริง เช่น การเรียนรู้ทางวิทยาศาสตร์ การสำรวจสถานที่ต่างๆ โดยไม่ต้องออกจากห้องเรียน หรือการจำลองสถานการณ์เพื่อฝึกทักษะที่ซับซ้อน สี่ การเรียนรู้นอกห้องเรียน Experiential Learning การศึกษาจะเน้นการเรียนรู้จากประสบการณ์จริงมากขึ้น ผ่านการทำกิจกรรม โครงการ หรือการทำงานร่วมกับชุมชน การเรียนรู้ในลักษณะนี้จะช่วยพัฒนาทักษะที่ไม่สามารถเรียนรู้ได้จากตำรา เช่น การคิดวิเคราะห์ การทำงานเป็นทีม และการแก้ปัญหา ห้า การศึกษาแบบออนไลน์ Online Education แพลตฟอร์มการเรียนรู้ออนไลน์จะยังคงเป็นส่วนสำคัญในระบบการศึกษา โดยเฉพาะเมื่ออินเทอร์เน็ตและเทคโนโลยีการสื่อสารพัฒนาไปไกล การเรียนรู้จากที่ใดก็ได้บนโลกจะกลายเป็นเรื่องปกติ ไม่จำกัดเฉพาะในห้องเรียน หก การเน้นทักษะด้านอารมณ์และสังคม Emotional and Social Skill นอกจากทักษะทางด้านวิชาการ การศึกษาในอนาคตจะเน้นที่การพัฒนาทักษะทางอารมณ์ เช่น การควบคุมตนเอง การเอาใจใส่ผู้อื่น และการมีความยืดหยุ่นทางจิตใจ ซึ่งเป็นทักษะที่จำเป็นในสังคมที่มีความหลากหลาย และเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว เจ็ด การประเมินผลที่เน้นทักษะจริง Competency Based Assessment การวัดผลการเรียนรู้จะไม่เน้นที่การสอบอย่างเดียว แต่จะเน้นการวัดทักษะและความสามารถในการนำความรู้ไปใช้จริง เช่น การทำโครงการ การแก้ปัญหา หรือการทำงานในสถานการณ์จริง ระบบการศึกษาในอนาคตจะผสมผสานเทคโนโลยีกับการเรียนรู้ที่ยืดหยุ่น และเฉพาะบุคคลมากขึ้น เพื่อเตรียมผู้เรียนให้พร้อมรับมือกับโลกที่ซับซ้อน และเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว
สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณทุกท่าน และอย่าลืมกดติดตามหรือกด Subscribe เพื่อติดตามข่าวสารหรือสาระความรู้ที่จะนำมาแจ้งให้แก่ทุกท่านทราบกันต่อไปนะครับ ขอขอบคุณทุกท่าน สวัสดีครับ